สวัสดีครับก็อยู่กับ MONMAI FLYING นะครับ นี่พี่ม่อนเหมือนเดิม นี่น้องใหม่อยู่นี่ วันนี้ลมแรงมากเลยนะน้องใหม่นะ น้องใหม่ test ลมก่อนดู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 ลมพัดปลิวเลยอะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้จะเริ่มสวนลมละจะเริ่มร่อนละนี่ดูเป็นไง การล่อนลม เยี่ยมมากนี่วันนี้เรามาบินกับนี่นะมีเพื่อนๆมาบินด้วยนะ เป็น green cheek เป็น sun conure นะ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
เดี๋ยวค่อยๆไปปล่อยตัวพร้อมกัน
ไม่เอานะตอนนี้ไอ้ที่จริงก็ไม่เอานะ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ นี่โอเคพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวจะบินกันดีๆ สักรอบอะไปแล้ว ไม่ปล่อยเลยไปเลย
อุ้ย
นี่สั่นนะ ถ้ามีหลายตัวมันก็จะบินมันแบบนี้นะ เยี่ยมไปเลย ตามลมตามลมนี่โตละโตละ
นี่
เออมันบินตามลมเงี้ยเนาะ
พี่ชาย
อันของพี่หนุ่มเขาแล้วถึงได้หายไปเลยนะนั่นเด็กด้วย โชว์กันหน้าดู มาเร็วทางนี้
มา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 เดี๋ยวไปก่อนไม่ลงมีเจ็ดตัว
ลมแรง
โอ้โหลมแรงนั่นน่ะติ่งเลยเนาะ
โอ้ มาละ
รู้สึกว่า
ถูกไหมหนึ่งสองไป
เฮ้ยอ๋อ
นี่ เสียงยังดัง
เออเนาะเออเกาะกลุ่มกันดีนะเฮ้ย
อืม บินเหมาะดีจัง ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไป
นี่ อ่า ของใครมาละหนึ่ง
เด็กลงละม่อนตัวไหนนี่
โอ้โห
ม่อน
มาตัวนี้
ไม่รู้ใครเป็นใครละ
ม่อน นี่ม่อนมาแล้ว
นี่มาแล้วนะกล้วยหอม
โอ้โอ้โห
เป็นนก กล้วยหอมอยากบินมาก
ผู้ชายอยากได้ถูก
อะ มา
เอาอีกละ
เดี๋ยวเราไปกันเลย
ไอ้ไหมไอ้ไหมไอ้ไหมขี้ใส่มืออีกละ
มามานี่เร็ว
เด็กจังเลยเสื้อสีแดงเนี่ยเราไม่มีเรื่องอะไร
นอ
ไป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 มามามา
ไม่ค่อยดีละให้กล้องก้นดีกว่า
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ตัวเต็มตัว
หนึ่ง
ไ
เฮ้ย
ไป
ป
อ๋อ
ไปแล้วนะน้องกล้วยหอมนะ
ไอ้นกอีตังพาเขามานะนกตังพาเขามาก่อนนะเอ้ย
ไอ้ม่อนไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ของพี่ชัยดูนะพี่พี่หนุ่มเสียงสีเริ่มเหมือนม่อนหมดละ
นู่นไอ้ตัวเล็ก
ด่าตักนำหน้าเลยเฮ้ย
นี่
นะ
นู่น อยู่ข้างบนนู่น
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะไอ้
เออนะ
ขาขึ้นบนเลยเหรอนั่น
กล้วย
มันพาขึ้นบน มันตัวน้อยต้านลม ไม่ต้านโอ้ยต้านเหมือนกันเนอะ
ไม่สุดฟ้าแล้วไอเนี่ย
โอ้
ว้าย
อืมลงละ
ไอ้มอน ไอ้มอนลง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 อย่างโหด
หายหนึ่งหายหนึ่ง
โอ้ย
อ่ะหนึ่งสองไป ลมมันแรงนะ
ลงตามลง
นู่นอยู่ข้างบนนู่น มันบินหลบลมนะพี่เนาะ มันบินต่ำนะ
อืม
มา
เอาลง
พี่มอนกันน้องไหมหนึ่งสองไป
หนึ่งสอง ไป
เอาไหมเออ
อยู่บ้านเราวิ่งเอย
ไม้แต่วงอะ
อยากบิน
หมายเริ่มพอละ
อ๋อมันมันดิ่งลงล่าง
รอบสุดท้าย
ว้า
ไป
อือฮะ
อืมไอ้ใหม่ไปนู่นใหม่มาเร็ว
ไหนอันนี้อันนี้ยัง
ไอ้ใหม่ลบมาแรง
มัน
ไปบินช่วยใหม่เลย
มันมันตัวน้อยมันบินอย่างกระพือปีกเร็ว
บินเร็วพี่
บินที
เนาะ
ลมบินเร็วเร็ว
อ้อ
นี่มันต้องอัดกับอัดกับคอกนี่
เออเออ
โอ้ย